เรื่องของพลายศักดิ์สุรินทร์
อืม
นะฮะตอนนี้เองเนี่ย
ถึงไทยแล้วใช่ไหม
ถึงไทยแล้วนะฮะล่าสุดนี้ทางคุณวราวุฒิเนี่ยบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือขอรักษาพลายศักดิ์สุรินทร์ก่อน
ครับ โอ
นะฮะ
้
อนาคตจะส่งกลับหรือไม่ส่งกลับยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
ตอนนี้เรื่องของสุขภาพของพลายศักดิ์สุรินทร์สำคัญที่สุดนะฮะ
อืม
ผู้สื่อข่าวนี้ก็รายงานกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับเวลาประมาณ 14 นาฬิกาเนี่ยเครื่องบินแบบอิลยูชินอิล76ได้เดินทางจากศรีลังกานะครับเพื่อนำพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยกลับมาถึงประเทศไทยนะครับผ่านทางท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่มีคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมารอต้อนรับที่อาคารคลังสินค้าคุณวราวุฒิเนี่ยบอกหลังจากที่พลายศักดิ์สุรินทร์ถึงสนามบินนะครับบอกว่าพลายศักดิ์เนี่ยเชื่อว่าน่าจะรู้สึกเหมือนได้กลับมาที่ประเทศไทยเหมือนรู้ดีเลยนะฮะให้ความร่วมมือดีตั้งแต่อยู่ที่ศรีลังกานะครับและพอเข้าที่ทางสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ที่จังหวัดลำปางเนี่ยก็เริ่มการรักษากันไปนะฮะ